แหงจงติดอ่ะพี่
ติดสูงอยู่เลยเนาะ นี่ครับ ปลาบึกนะครับ ใส่ลูกมัน
คือน้ำมันแล้ว
สวัสดีครับ สองพี่น้องอีสานพาลุยที่พามาใส่มองนะครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าตอนใส่ฝนน่าจะตก ฝนมาแล้ว เดี๋ยวเราใส่แล้วเราจะใส่ลงยาวไปพู้น เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตอนยามนำกันเนาะครับ บัดไปเข้ารอบพม่ามันคือตัวใหญ่แท้
ปลาดุกอะ
นี่ครับ ตัวแรกปลาดุกของเรา โอ้ จ่อยๆ เนาะ
เพิ่นได้จ่อยยาวๆ อย่างไรดอกปลาดุกดิน มาแล้วครับ ตัวที่สอง
ตัวที่สองก็มาครับ
รอด
นี่ครับ แต้มแรกปลาดุกนะครับ แต้มที่สองปลาตะเพียนนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองปลาตะเพียนนะครับ โอเคครับ มาแล้วล่ะเช้านี้ บ่ฟ้าวมือดอก ครับ แต้มที่สามมาแล้ว โอ้ ใส่งามเลยครับตัวนี้ เส้น พี่โอเสร็จเร็วแท้ แต้มที่สามครับพี่โอ โชว์เบิ่ง นี่ครับ โอ้ ตะเพียนครับ แต้มที่สี่นะครับ ตะเพียนนะครับ
นั่นแหละก่อนตัวนั้น
นี่ครับ ปลาตัวใหญ่ จะได้เอาออกได้พี่โอ
รูดแหละ หมุนหมุนรูด บ่ได้ไล่มันมานั่นเว้ย หูดเลยตัวนี้มึง
บ่ต้องขูดเกล็ดยากครับตัวนี้ เกล็ดออกเบิด แต้มที่หกครับ ตัวใหญ่เลย โอเคครับ มาลุ้นต่อกัน โอ้ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ นะครับ ตัวนี้ ตัวที่หกนะครับ มาแล้ว แต้มที่6นะครับตัวที่6มา จะดินมาแล้วครับ ปลาตะเพียนนี่เก่าแล้ว
ตัวยาว
ปลาตองโอ้ปลาตอง นั่นครับปลาตองนะครับแต้มนี้
ก็บ่ติดแปดก็บ่ติด
ดังเก็บ ได้ยักตัวได้นี่
แต้มที่7ของเรานะครับ
ฮะ
บ่นี่ขนาดดังเจ็ดก็ได้ยักตัวดอกได้
โอ้ย เมื่อวานนี่ใส่หมองหันมันไปหันมันถืออยู่เด้ บ่แลนี่เลยเมื่อคืนนี่เลย
ผมก็ว่าแต่มันจีฝนจีมาพอได้แล่นแหน่
โอ้โหบ่เห็นนี่เนี่ยมุก เมื่อวานนี่ยังถืออยู่สุมเจ้ายังได้อยู่วันเมื่อคืน ไปใส่แล้วก็เอวานนี่ก็ติด แต่ปลาไอ้ถังไอ้เหลืองหนึ่ง
ครับ
ตอนเช้าเลยปลา4-5 ตัว
อ๋อว่าน้ำแรงนี่ เป็นถังอุติ
เออแล้วไอ้ใส่แล้วแล้วก็ไอ้ยามกลับแล้วก็ไอ้นั่นเลย เมื่อเดี๋ยวมื้อวานนี่เพิ่งเดียว ปลาหาเส้นปลาสองตัวแล้วก็ไอ้นั่นเลย เงียบนิ้วไปติดแต่เบ็ดนี่ดึงขาดเบิดนี่นี่
<laughs>
เบ็ดไอ้
<laughs> ดึงคายเดี๋ยวมันไปพันเบ็ด
เบ็ดเผือกเขา
เออเนาะ
เมื่อวานเคยเห็นอยู่ป้อมใดเนาะเป็นเบ็ดเผือกเนาะ
ว่ากู้นี่นะนี่ นี่มันย่อไปพูด ว่ากู้เลยเนาะ
ช่วงข่อยว่านแหย่ำเว้นข่อยเลยเห็น
แต่คายเขาก็ไปเข่าพอดีเลยบัดนี้ดึงขาดตะคาย
ครับ
มันไปพันกับมัน อันนั้น7หรือ6น่ะ
7 เซนครับ
เจ็ดบ่นี่
เงียบ
<laughs>
ได้กำละตัวสองตัวนี่ล่ะ
โอ้
คุณครับดินว่าไงหนึ่ง เรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็นปลาอหย่าง โอ้ นี่ครับปลาอย่างไงปลาบึกกับปลาตะไว ปลาบึกตาต่ำบ่ ปลาบึกน้อย
ตัวนี้มันถึงได้12 10 4เห็นบ่
แม่นครับ ตัวใหญ่ก็สิบ่ขึ้นตุ้มๆละมั้งนะ นี่ครับ ปลาบึกเนาะครับตาต่ำๆนี่
แหงต้องติดตาม14
ติดสูงอยู่เลยเนาะ นี่ครับ ปลาบึกนะครับ ใส่ลูกมัน
คือน้ำมันแหล้ว
สรุปผลงานเช้านี้เนาะครับ ได้เก้าโตนะครับ ก็พอได้กับข้าวครับผม โอเคครับ